นับตั้งแต่กล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ได้ทำการบันทึกภาพในอวกาศก็ได้ส่งภาพถ่ายที่น่าสนใจมาจำนวนมากนะคะหนึ่งในนั้นก็คือเสาแห่งการก่อกำเนิด ซึ่งเคยบันทึกได้โดยภาพจากกล้องฮับเบิลแต่ครั้งนี้ได้ภาพที่มีรายละเอียดคมชัดมากยิ่งขึ้นค่ะติดตามรายงานจากคุณธรณินทร์ เทพวงศ์ค่ะ
นี่คือภาพล่าสุดของ Pillars of Creation หรือเสาแห่งการก่อกำเนิด เป็นบริเวณเล็กๆ ภายในเนบิวลานกอินทรีอยู่ห่างจากโลก 6,500 ปีแสง ถ่ายโดยกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์ เวบบ์ซึ่งเผยแพร่ออกมาเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา Pillars of Creation เป็นที่รู้จักจากผลงานของกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลที่เผยแพร่ในปี 1995 ซึ่งเป็นการถ่ายภาพในช่วงคลื่นที่ตามองเห็น แสดงให้เห็นถึงกลุ่มฝุ่นและแก๊สหนาทึบ เมื่อเปรียบเทียบกับภาพล่าสุดที่ถ่ายโดยกล้องเจมส์ เวบบ์ทำให้เห็นรายละเอียดและสีสันที่ต่างออกไป นอกจากนี้ยังปรากฏให้เห็นดาวฤกษ์ที่ซ่อนอยู่ภายในกลุ่มฝุ่นหนาทึบได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ซึ่งเป็นคุณสมบัติหลักของอุปกรณ์ถ่ายภาพ NIRCam ที่จับภาพในช่วงคลื่นอินฟราเรดที่สามารถทะลุฝุ่นหนาทึบเหล่านี้ได้ดี
การใช้เทคโนโลยีการถ่ายภาพด้วยคลื่นอินฟราเรดที่ทันสมัยเนี่ยจะช่วยให้นักดาราศาสตร์เนี่ยมองทะลุไปถึงฝุ่นควันฝุ่นก๊าซต่างๆนะครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบให้ฟังเนี่ยธาตุเหล่านั้นน่ะ เมื่อเวลาผ่านไปมันจะก่อกำเนิดกลายมาเป็นดาวฤกษ์ก่อกำเนิดเป็นระบบสุริยะใหม่ๆ เมื่อเราสังเกตไปนะฮะข้อมูลพวกนี้เนี่ยก็จะช่วยให้นักดาราศาสตร์เนี่ยเข้าใจที่มาที่ไปว่าระบบสุริยะของเราเกิดขึ้นได้ยังไงหรือว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงอะไรที่ทำให้ ธาตุต่างๆเหล่านี้มาประกอบสร้างเป็นดวงดาวหนึ่งดวงขึ้นมาหรือแม้กระทั่งเหตุผลอะไรที่แรงโน้มถ่วงมหาศาลเนี่ยสามารถที่จะบีบอัดธาตุเหล่านี้จนเกิดเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันสร้างดาวฤกษ์ขึ้นมาหนึ่งดวงได้
หลังจากนั้นไม่นานมีการเผยแพร่ภาพเพิ่มเติมต้อนรับช่วงฮาโลวีน ซึ่งถ่ายโดยอุปกรณ์ Mid Infrared Instrument หรือ MIRI ที่บันทึกภาพในช่วงคลื่นอินฟราเรดกลาง ทำให้เฉดสีและรายละเอียดภาพต่างไปจากเดิม เห็นเป็นชั้นฝุ่นแก๊สที่โดดเด่นมากขึ้น ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์สามารถศึกษาการก่อตัวและวิวัฒนาการของกลุ่มเมฆฝุ่นแก๊สบริเวณนี้ จากข้อมูลทั้งสองภาพช่วยให้นักดาราศาสตร์ระบุจำนวนดาวฤกษ์เกิดใหม่ในเนบิวลาแห่งนี้ได้แม่นยำยิ่งขึ้น นำไปสู่การสร้างแบบจำลองการก่อกำเนิดดาว และการทำความเข้าใจกระบวนการก่อกำเนิดดาวฤกษ์ภายในเนบิวลาที่ยังมีปริศนารอการค้นหาคำตอบ
ภาพใหม่ของเจมส์ เว็บที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมานี่แหละครับจะเป็นตัวจุดเปลี่ยนที่ทำให้นักดาราศาสตร์เนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงเสาแห่งการก่อกำเนิดที่กุมเอาปริศนาการก่อกำเนิดดาวเคราะห์ ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยก็เปรียบเทียบได้ว่าในอดีตระบบสุริยะของเราโลกของเราแม้กระทั่งตัวเราเองชีวิตของเราเนี่ย ก็เป็นฝุ่นผงที่ลอยอยู่ในอวกาศ แบบภาพที่เรามองเห็นใน Pillar of Creation นี่แหละครับ
เป็นอีกครั้งที่กล้องเจมส์ เวบบ์ได้ส่งข้อมูลภาพถ่ายอวกาศในจุดที่เคยมีการบันทึกมาก่อนหน้านี้จากกล้องโทรทรรศน์อวกาศตัวอื่นๆ อุปกรณ์ที่ทันสมัยของกล้องเจมส์ เวบบ์เปรียบเสมือนดวงตาคู่ใหม่ที่จะช่วยให้นักดาราศาสตร์มองเห็นรายละเอียดที่ชัดเจนมากขึ้นนำมาสู่ความเข้าใจของการก่อกำเนิดดวงดาวในจักรวาล ธรณินทร์ เทพวงศ์ Thai PBS รายงาน